นะครับที่มันจับก็คือคนมาดูเรา แล้วดูแล้วไม่ออกไปไหน นะครับมาดูแล้วดูนานดูจนจบคลิปนี่นะครับมันจัดเป็นคลิปที่ดี นะครับดูดูเสร็จมากดไลค์ให้นะครับนะนะครับกดไลค์ให้คนดูกับไลค์เนี่ยมันล้านกันเนี่ยเป็นคลิปที่ดีครับสองก็คือสวัสดีครับเชนโลคนตากนะครับนะ นะครับ สองก็คือนะครับนะมันดูจากนะครับการแชทสนุกไหม นะครับ นะสิ่งที่เราแชทกันเนี่ยนะครับมีการโต้ตอบกันระหว่างนะครับระหว่างเออ เออผู้พูดกับคนแชทแล้วก็มีการคอมเมนต์รัวๆนะครับมีการโต้ตอบกันสนุกไหมถ้ามีการโต้ตอบมีการฝัดฝัดมันไม่สนใจสติ๊กเกอร์รูปตีนรูปอะไรหรอก นะครับนะสติ๊กเกอร์ที่มันให้มาเนี่ยถูกหมดแหละ ครับไม่สนใจหรอกนะระบบมันคิดว่านะครับนะเป็นสิ่งที่ดี นะครับมันคิดว่านะครับไอ้แต่พูดดีพูดอะไรมันก็เอาไปโปรโมทสิ เอาโปรโมทตามช่องต่างๆนะครับนะเพราะฉะนั้นนะครับไม่ต้องไปดูครับไม่ต้องไปดูเชื่อผมนี่ นะครับ สวัสดีครับพี่พี่เอ่อประเสริฐประสิทธิ์นะครับสวัสดีครับนะ สวัสดีครับทุกท่านนะครับนะพี่จินดานะครับพี่สมศรีชาแนลสวัสดีครับนะหกร้อยแปดสิบท่านสวัสดีครับนะครับ พี่เฟิร์สเฟิร์สสวัสดีครับพี่เฟิร์สเฟิร์สเป็นแอดมินคนหนึ่งนะครับเราไม่เคยดูช่องที่ด่าลุง กดไม่ต้องแนะนำใช่ครับกดไม่ต้องแนะนำไปเลยนะครับนะมันก็จะไม่โผล่ไปช่องคุณอีกนะครับนะ นะครับนะ นะครับ ใช่ผมเนี่ยจะวิเคราะห์ให้ฟังเองนะครับนะนะครับแต่ทุกวันนี้ผมทำไมผมไม่วิเคราะห์นะครับเพราะว่าเพราะว่าอะไร เพราะว่า มันพูดมั่ว <laughs> มันพูดมั่วนะครับนะ นะครับเรื่องอ่าเรื่องอย่างอย่างกรณีเนี่ยนะครับนะนะครับบอกว่าป้าแตนป้าแตนลุงพลนะครับไปกรีดยางโดยที่เจ้าของยางเจ้าของสวนเขาไม่อนุญาต เนี่ยเนี่ยไปพูดอย่างนี้แล้วป้าแตนก็ออกมาพูดแล้ว บ้านผมเนี่ยนะครับ ไปเข้าสวนยางเขาเนี่ยสวนยางมันจะมีขี้ยางใช่ไหมนะครับ แล้วก็มันจะมีนะครับแถวภาคใต้เนี่ยจะมี ขี้ยา ขี้ยามันจะไปลักขี้ยางเขามาขาย อืมเพราะฉะนั้นนะครับคนจะเข้าไปสวนยางเขาสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ นะครับบ่ได้ นะครับเขายิงทิ้งเลยนะภาคใต้เนี่ย นะครับเขายิงทิ้งเลยนะ นะครับคุณจะเข้าดุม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 ไปไปแตะต้นยางเขาไม่ได้นะต้นเล็กๆเนี่ยเดินไปเหยียบต้นเล็กๆเนี่ยสูงประมาณเนี้ยของเขาหักเนี่ยเขาคิดต้นละห้าร้อยเลยนะ นะครับต้นละห้าร้อยต้นละพันเลยนะ นะครับเนี่ยต้นเล็กๆเนี่ยนะครับน้องสุเทพยังดูออก <laughs> นี่โทรศัพท์ผมแบตหมดเลย นะครับนะ นะครับ ใช่ไหมครับ เออมันยังพูดมั่ว นะครับคนใต้นี่รู้ดีเลยคนใต้นี่ใครที่ไปใครที่เคยไปทำงานทางภาคใต้เนี่ยนะครับปวดขี้ปวดอะไรเนี่ยห้ามไปขี้สวนยางเขานะจะไปเพิ่มปุ๋ยให้เขาเนี่ยว่าจะไปเพิ่มปุ๋ยให้เขาให้ต้นยางสักหน่อย <laughs> จะไปใส่ปุ๋ยเขา เขายิงทิ้งนะเขายิงทิ้งนะครับอ่าเออมันเข้ายางสุ่มสี่สุ่มห้าตอนกลางค่ำกลางคืนกลางค่ำกลางคืนห้ามเลยนะครับเขาจะคิดว่าเป็นลักของของเขานะครับเป็นลักของของเขานะครับเขาหวงนะครับเขาหวงมากเลยต้นยางเนี่ย นะครับนะบอกให้ไปทำกิ่งเขาหักนิดๆหน่อยเขาจับได้เนี่ยเขาเขาจับเขาปะเขาหมับเขาไหมเอานะ นะครับนะใช่ไหมครับเออทรัพย์สินของเขาเนี่ยนะ นะครับไม่ต้องหวังดีไปให้ปุ๋ยนะครับนะจะไปใส่ปุ๋ยให้เขาเนี่ยไม่ต้องไปหวังดีจะโดนตายเพราะใส่ปุ๋ย ใช่ไหมล่ะ ครับ มันใส่ร้ายลุงไอ้แป้งเออนะครับใส่ร้ายหมดแหละนะครับเนาะ เออเขาเรียกขี้ยางไงขี้ยางอ่ะโอ้แต่ไอเนี่ยมันเหม็นนะ เหม็นนะขี้ยางเนี่ย <laughs> ผมเคยไปแบกยางแบกขี้ยาง แบกขี้ยาง
ภาพเหมือนที่
อาบน้ำสามครั้งยังไม่หายเหม็นเลย ผมจะบอกให้เป็นอะไรที่เหม็นมากนะครับไอ้ขี้ยางเนี่ยนะครับนะ เหม็นมากนะครับนะ ถูสบู่ผงซักฟอกนะครับทาก็ไม่ออกนะครับนะ
มันเป็นรุ่นใหญ่ขนาดตอนนี้ตาผมมองนี่แค่เห็น
ทุกวันนี้เขามีเขามีน้ำยาล้างแล้วนะถ้าผมจำไม่ผิด นะมันน่าจะมีน้ำยาน้ำยาเป็นน้ำที่ใช้ใช้ล้างแล้วแหละอ่าแต่แต่เมื่อก่อนเนี่ยมันไม่มีมันไม่มี ปวดหัวเลยแหละนะครับนะปวดหัวเลยนะไอ้ขี้ยางเนี่ยโอ้เหม็นเหม็นนะครับนะนะครับแต่มันมันได้ตังค์เนี่ยนะครับเงินไม่เหม็นใช่ไหมเงินไม่เหม็นหรอกมันได้ตังค์นะครับนะ สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับนะนะครับ
ก็บอกแล้วว่าเขาอ่ะเป็นอเมซอนอ่ะ ไปก่อนนะไปไป
สวัสดีครับนะ ไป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 เดินไปเดินดูธรรมชาติไหมไปดูดูธรรมชาติไหมเช้าๆไหม นะครับนะ รายงานได้มันจะมีผลต่อช่องมันรายงานได้มีผลต่อช่องมันอยู่แล้วครับ รายงานเลยสวัสดีปดูสีปาชาแนลสวัสดีครับนะนะครับนะผมจะบอกอะไรให้นะครับ พาไป เอฟ ซี ไปเดินดีกว่า เดี๋ยวเช้าดีกว่า
ก้อนเนี่ยที่มันเป็นแบบนี้
แฟนเออ
แม่น้ำเนี่ย โน่กำลังว่ายนะครับทวนกระแสน้ำไปแล้วเพราะว่ายังไงถ้าเราปล่อยยังไงก็ไม่ถึงแน่นอน
แบตหมดแล้วนะครับ สวัสดีครับ เจ็ดร้อยเก้าสิบห้าท่านนี้ ครับบรรยากาศนะครับหน้าห้องผมนะครับ
โอเคนะครับแล้วตอนนี้ครับโตโน่ใช้เครื่อง
สวัสดีครับนะครับพี่วาเพื่อนบ้านนกนะครับสวัสดีครับเงินออกยังสุดที่ยังไม่ออกเลยพี่นะครับ
ทุกคนอยู่ทางบ้านนะครับตามดูให้ดีเลยครับว่าเขาจะทำได้ไหม ช่วยกันลุ้นแต่ตอนนี้ผมอยากให้ดูกระแสน้ำที่เมื่อกี้เนี่ยโน่กำลังพยายามว่ายสวนว่ายผ่านมันไปนะ
เนี่ยคืออย่างนี้เลยพี่เขาเรียกว่ามวลกระแสน้ำใต้ล่างซ้ายก็มาทีขวาก็มาทีมัน
เงินออกวันนี้แน่ไม่ใช่ครับนะยังไม่มีอีเมลมาเลยครับ
เราเกาะไม่ได้ผิด
ยังไม่มีอีเมลมาเลยครับ
เราเป๋ไปเลยเอา
เอ้ยมังคุด
อีกหนึ่งทีนะครับสิ่งที่
มังคุดหมาอ้วน
ซ้อมเรา
นะครับน่าจะเป็นวันจันทร์ครับพี่ นะครับเพราะปกติถ้าถ้าตังออกให้ตัง YouTube ออกเนี่ยเขาจะส่งอีเมลมาให้เราก่อน
มวลกระแสน้ำ
อ่าเขาจะส่งอีเมลมาให้เราก่อนนะครับนะ
ขวาก็ไปทีซ้ายก็
แต่มันยังไม่ส่งอีเมลมาแสดงว่าตังยังไม่ออก
ของเรือคายักหรือแม้กระทั่งคนว่ายไม่ต้องพูดถึงเลย
แต่ตอนนี้ผมว่า
ส่วนเรื่องไอ้นกฮูกเนี่ยพี่ นะครับมันให้เคยมันเคยให้ข่าวว่านะครับ ว่า
ครับ
มันไปเห็นนะครับใครก็ไม่รู้ นะครับใครก็ไม่รู้ นะครับลักษณะคล้ายๆลุงพล
แล้วเราซ้อมมาแล้ว
นะครับอยู่หลังบ้านมัน นะครับมันไม่ได้เห็นนะครับนะตาต่อตาฟันต่อฟันนะครับนะ นะครับมันจะเป็นพยานไต่ได้ยังไง นี่ นะอ้วน ครับ
ตอนนี้คือวัดใจที่สุดแล้ว
สวัสดีครับแปดร้อยนะครับ
ได้ครับได้ครับได้
สิบเอ็ดท่านนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับการพูดความจริง สวัสดีครับพี่ระเบียบรัฐสวัสดีครับนะ
จะหยุดว่ายไม่ได้ตอนนี้เลย
อ่ะธนาคารเธอมาทำไม
เหนื่อยแค่ไหนล้าแค่ไหนถ้าเขาหลุดกระแสน้ำคือหลุดเลยนะต้องมาเริ่ม
กดติดตามมาเลยกดติดตามกดไลค์ให้เลยหรือยังธนาคาร
เนี่ยไปโดยมีบุยสี
นะครับ สวัสดีครับพี่ที่สวัสดีครับทุกท่านนะครับสวัสดีครับนะ
ซึ่งเป็นอดีตนัก
โอ้ตลาดไกลนู้นตลาดอยู่นู่นนู่น
ว่ายข้ามโขงมาคอยมา อยู่
ครับนะ
แล้วในเรื่องของ security มีเรือเจ็ตสกีทั้งหมดนะครับอยู่สิบลำคอย protect ให้แต่ตอนนี้สิ่งที่วัดใจคือกล้ามเนื้อของทั้งสองแขนเขานี่มันจะรอดไหมพี่อุ๊ด
ครับครับผมอยาก
สวัสดีครับแปดร้อยสามสิบห้าท่านนะครับสวัสดีครับนะ
จะไม่
พี่พิยาสวัสดีครับ
ด้วยความลุ้นของปุยน้ำก็ดีเนี่ยมวลน้ำที่เราเห็นอยู่ข้างล่างนี่เห็นไหมฮะมันมีแรงมหาศาลมากเลยนะถ้าเราไม่มีการซ้อมไม่มีการ
เราก็ ให้กำลังใจให้โตโน่กันนะครับพี่น้องชาวไทยทั้งประเทศเลยครับ
สวัสดีครับต้นข้าวสวัสดีครับโอ้แปดร้อยเลยนะแปดร้อยคนเลย
เขาจะเหนื่อยแค่ไหนแม้ว่าร่างกายเขาจะ
ชอบชมบรรยากาศแบบนี้ดีมาก
กัดฟันและผ่านมวลน้ำตรงนี้ไป
ดูน้ำท่วมบ้านมาแล้ว
อย่างที่ผมบอกนะทั้งหมดทั้งมวล เหนือสิ่งอื่นใดนะครับตลอดระยะเวลาที่เราเริ่ม
เขาเรียกฟางใต้ถุนบ้านเนี่ย
เดลิเวอร์มานะครับโน่ไม่ไม่เจอมันหนักกว่านี้แน่นอนแต่วันนี้ก็จะเป็นการพิสูจน์จากเขาอย่างแท้จริงว่า
สวัสดีครับพี่
สิ่งที่เขาทำ
จันทิยา
การกระทำ
แม่ศรีนะครับพี่บางแอสวัสดีครับสวัสดีครับ
เขากำลังทำให้ดูแล้ว
ผมพาเดินมากไม่ได้นะพี่เพราะว่าผมไม่ได้เอา
มีคนมารอ
ไม่ได้เอาไม้ฟุตบอลมานะครับมันจะสั่นหน่อยภาพจะสั่นหน่อย
กัปตันเราครับตอนนี้เขาเกาะปุยครับ
พี่ธนาการคิวสวัสดีครับ
เกาะปุยเพื่อจะโบกมือให้กับต้อนรับให้กับเพื่อนบ้านของเราครับ
โอ้โห แปลเป็นภาพที่น่าประทับใจมากเลยพี่น้องดูสิ มีพระด้วยนะ
โอ้โห
ท่าวัดเหมือนที่บ้านเราเลยนะฮะ
ใช่แต่ไม่ได้ขึ้นท่านี้นะต้องบอกก่อนไม่ได้ขึ้นท่านี้ท่านี้จะมีกระเราก็จะไปกระเฉียงไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้สามสิบสี่ล้านแล้วครับโอ้โหจะมาได้แบบนี้เลยเฮ้ยเราไม่ต้องลุ้นเอาเหรอเราแทบจะตอนนี้เราเราไม่ได้ห่วงเงินแล้วเราห่วงโตโน่แล้วตอนนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับแปดร้อยสี่สามท่านนะครับ แบตจะหมด <laughs> แบตจะหมดนะครับนะ ครับ
คุณนะคุณนะคุณนะใครว่าอยู่ข้างๆอ่ะพี่พึ่งเหรอ บอกพี่พึ่งหน่อยนะสามสิบสี่ล้านแล้วอ่ะว่าจุ้งหน่อยนะ ตอนนี้ตามแรงอัดฉีดเลยฮะว่าสามสิบสี่ล้านว่าจุ้งช่วงเลยนะว่าจุ้งช่วงหน่อยสามสิบสี่ล้าน
เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับนะ
อย่าพูดอย่างนี้เดี๋ยวเขาเป็นอะไรไป
พี่เมธซันนี่บอกว่า
เราเราไม่ได้
บ้านแบบนี้เวลานอนสบายไม่ร้อนโอ๊ะร้อนเหมือนเดิมพี่
ทำนะครับ
<laughs> ไม่มีฝ้านะครับ ที่ผมเช่าอยู่นะครับ
น่ารัก
เช่าเดือนละพันห้านะครับ ไม่มีฝ้านะครับ
ใส่แล้ว และตอนนี้ครับพอโตโน่เห็นเพื่อนบ้านครับปปลาวมา
อยู่ตรงคลองนี่เขาเรียกว่าคลองอ้อมนะครับเขาเขาเรียกว่าคลองอ้อมเนี่ยคลองอ้อมนะครับ
มือต้อนรับกำลังใจเป็นฮึกเหิมฮึกเหิมมาแล้วครับ
ได้แบบบ้านยางสุเทพ
รวมทั้งผมด้วยพี่อุ๊ด
โอ้ผม
ขออย่าว่าแต่คนผมก็เหมือนกัน
มันอีกนานพี่ผมเลยไม่อยากจะดู นะครับมันอีกนานนะครับนะนะครับ
พี่ครับ
เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเขาก็ชมย้อนหลังให้อีก
ฝั่งเพื่อนบ้านเรานะ